ต้องเกียร์เกียร์รถแมคโครหอลำเกียร์
ความสัวอะไร
รายงานเลยแม่ ออกงานเดียวเนาะ
เออ
อ
มึงแบกกูอยู่ มึงแบกกูอยู่
อกงานเดียวแล้วเป็นไปตรวจที่ตรวจแดน
21เอง กูละเย็บยิบเย็บผมหนวดไปเสมอ ละ นี่
ก็ต้องนวดเสีย
นวดแล้ว คืออะไรกัน
พระเอกที่กูติดตามมาตั้ง2 ปี
จ้า
สวัสดีครับสวัสดี
พี่วัดเหรอด้วยนะครับพี่วัดใช่ไหม
มาวัด
วัดศิวดล
กูเห็นว่าเนี่ยกูเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
มันเป็นการแสดงครับเป็นการแสดง
ได้
การแสดงการแสดง
แต่ว่าไอ้ผู้เรียนมักแต่ใด
ผู้นี่ของตุ๊บตับ
แหมนี่แหละตุ๊บตับ
ตุ๊บตับแหม
เออนี่แหละ คนดีๆเรื่องทางแตก
จะกินบอ
โอ้ยกินอะไรเขาไม่จะของอะไรเขาไม่ซ่องใจแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มันบังเอิญ
ป้าป้าตับกัน ป้าป้าว่ากันอีก
ไปครับ
โอ้ย
อันนี้อะไรพี่ อีกแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่ง
พูดไปปาดพูดนะลูกเอา
อีกสองแก้วเข้าไปให้พี่แบงค์กับพี่ผม ให้พี่แบงค์กับพี่ผม ให้พี่แบงค์กับ
ไอ้ที่นี่กับพี่น้อง ช่องเจซีเขาได้หรอ
อยากก็บอกว่าอย่างได้ บ่บอกว่าปากอีหยังได้อะ
ในยูทูบ กี้ กี้ ในคลิปมึงไม่ซื้อหรอ
มึงว่าเอก พระเอกชอบแก้ว
เพี้ยน ดูพี่น้ำดูพี่
อันนี้กับพี่น้ำคือกัน
อุ้ยกับเกงเปียกเลย
แอบพาย
ชิงลงเล็กกูหนาวเลยกู
อันนี้แอบ
ฉันจะฟ้องฉันจะฟ้องรัตนา เธอวางอันนี้
ว่ายังไง
ตลกช่องเองนั่นแหละ
เย็นตามเย็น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 
อาจจะเริ่มขันตลกไอ้เด็กหน่อยเปลี่ยนสุดนะ เปิดตัวไอ้พี่เพียง
กูอายุเอ้ากูตูก็เลยออกหน่อยใจกูยังว่าอยู่
เนี่ยแล้วเจ้าคุณแม่ใช่ไหม
ว่าแล้วมันแหละ
เราจะไม่มีทิชชูนะ
โอ้ยตัวตายตัวตาย
ยกแล้ว
รับตัวเป็นบ่
พี่กินของผม
เป็นดิ
กินน้ำเขาจะไม่ได้บอก
เอามา
กินน้ำเขาได้ยังบอก
นิดมา
นิกกี้เจอไปนี่ ตัวไม่ได้เบรกเนาะ ตัวนี้ไม่ได้เบรกเลยค่ะ
ไม่ได้ยาก
เออลีลา
ยิ่งเงียบอยู่
จะให้มัน
บัวคือสาวผู้บ่าวกันไหนเลยกองเลย
อันนี้นิกกี้ใช่ไหม สีนวลหน้า
สีนวล
เอาคนเกี่ยวกับเนี่ย
ชนอยากขบวนเลย
โอ้โห
ถือว่าอันนี้เป็นแก้วแรกนะ
เอาอย่างนี้
ฉันหมดแล้วนะ
ไม่หมายถึงว่าอันนี้คือแก้วแรกที่ผมรินเหล้าให้กิน อันนี้คือแก้วแรกนะครับ
นะ
ที่ต้องกันมาก
ครับ เอาไปใส่
ไปข้างหน้าแล้ว มันยันกันเก่ง
ไอ้ดอกว่าอะไรยังไม่หมดตอน
ตั้งแต่มาอยู่นี่ผมกินเหล้าให้ผู้หญิงกินคนแรกเลย
กล้องกระไรสัว
ไม่อันนี้เพื่อนกันครับเพื่อนกันคู่กันแม่นๆเนาะแม่นๆเนาะ
อย่ายอมแพ้เอา
ว้าว เบิร์ดแล้ว
ได้ยกไป นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปบอกร้านปิดเรื่องเราเนี่ยเปิดบอกร้านเรา
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
มีซีเลี้ยง
โอ้ย
มีซีเลี้ยงเจ็ดกลม
อย่าเจ้าที่มันกินแล้วจะมาแค้น
เพิ่มสคริปต์ไปอ่ะ
จะหลายเด้อ
ของเฮียผมใส่แล้ว
สคริปต์เดี๋ยวเครื่องนึงไปนี่ คือไปไกลแล้ว
ไม่เฮียชนกับน้อง
คอนเสิร์ตที่ไปไกล
คอยนี่
อันเนี้ย
นั่นแหละคือ
ไปเริ่ม
ไปพูดจากันแล้วก็ไปงาน
เริ่มพ้นแล้ว
ก็เลยไปรับคู่กันไปแต่ว่าเราไปคนละไฟ
เออ
เห็นเขาตอนแรก หลอกเกาหลีหลอกคนไทย
เนาะแบ่งไปก่อนไปทีหลัง แต่มันไปมือนึงแล้วอันข้างนี้ไปมือสอง
โอ้ย
ยังไม่ได้เก่งมันนะ
แม่ นั่นเลยล่าพี่
จะว่ารายการนี้อย่างเนาะสบายขักเนาะ ดีบ้างว่ะ
ไม่มันรีเรื่องมันเอาตลกขึ้นคัน
ว่าเป็นคนแม่กินข้าว
เออ
เพราะว่าไงบริการโดนนะเฮ็ดสคริปต์อย่าง
ไม่ได้บังคับแต่ฉันคือติดตามเธอฉัน
ศิลปินมีความสามารถเขาก็ไม่ได้ออกเนาะ
เข้าไปมาก นั่งกินข้าว
บ่ซอยนะเบิ่งนี่
โอ้ย เปล่าอีเหมาออกก่อนเถอะมาสิเมาอีเหมาสิเมาก่อน
ตัวแทนจากอุบลราชธานีได้นี่แม่
เออ
ตัวแทนจากอุบลราชธานี
ฝ้า ออกนะฝ้าออกนะค่ะ
ความหวังจากอุบลราชธานี
คดีเครื่องชั่วโมงนี่คดีสามเพลงนี่คือหมูกูจะบอก
บอมี่หนูว่ามีหมูหนูทารอด
เออ
หนูทารอดเจสี่มนลำ
ลิ้นไป ลิ้น ลิ้นไปเลย
หนูทารอดหนูว่ามีหมู
เอาในมองไม่แล้ว
เล่นตูนเนาะ
กูจะมองแบบนี้ผมคะ
ภาษาส้มเพศ นี่โตนคือกันแม่
เล่นตูน
นี่โตนข่อยนี่แม่
ทำไมโพสต้องแรง
เมียสัมผัสน้องซื้อ
นี่โตนข่อยนี่
เออมาแล้วมาแล้วบิกกี้มาแล้วทั้งหลังทั้งหลัง หอดแล้วหนึ่ง นั่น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 
เอาคือว่าถือ
ตายบ่ลูก
ตัวตาย ข่อยนี่ให้ตัวตาย
มึงเป็นตัวตาย
ข่อยตัวยัง
มึงตายแล้ว
เมียผู้ชายข่มขืน ลาลา
รุ่นนี้รุ่นนี้จะขัดขืนเจ้าลูก
ฮะ
รุ่นนี้จะขัด
ขาดขืนเนี่ยเดี๋ยวเขาบ่มีอารมณ์ เขาจะได้มีอารมณ์รวม
ลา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 เอามันคือมีสามแก้วคือเหลือสองแก้ว
เรื่องของขุนโจร เดี๋ยวเขาสิตัดสินใจ บักโซเฟอร์ถอยออกไปอย่าทำเป็นมีปัญหา
มันมีสัญญาไหม
เรื่องของขุนโจร
เฉลิมพลไหมลูก ฟังแน่อย่าฟังแต่แม่บีอะไร
น่าไหม
ว้าที่เห็นบาปมันเทียยังคือเป็น กองจุกคูจุกคูโอ้
เออ
มันเป็นแต่นี่โตนมันแต่
ใจเห็นมาให้ โอ้ยดีดีแม่
จะได้คนยางแล้วมันก็กระเตะหนางูบลง แต่จะงานเดี๋ยวพี่
เตาเก้าวิจิตรค่ะ
โอ้
เอาไว้ทำนี้ครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวพอกันไหมในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้คุ้มคุ้มคุ้ม
อย่าลืมนะคะ